จะมาทำแพนเค้กนะคะ มาดูกัน ตอกไข่ลงไป แล้วแต่จะใส่ ฉันเลือกใส่สามหน่วย นี่ โอเค คนให้มันเข้ากัน แล้วก็เทนมจืดลงไป ให้แป้งมันแตกนะคะ กับไข่ ให้มันเข้ากัน ขยี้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 เลยค่ะ ให้มันเข้ากัน อันนี้เลือกใส่นมจืดแบบนี้นะคะ
Nei, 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 nå skal du ikke inn der.
นี้หน้าตาถ้าจะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาที